สวัสดีครับการปะทะกันในประเทศลาวระหว่างกองกำลังไม่ทราบฝ่ายกับทหารลาวตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มไหนแต่มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นกลุ่มขบวนการยาเสพติดที่ไม่พอใจที่ถูกจับมากกว่า 20 ล้านเม็ดจึงเปิดปฏิบัติการเอาคืนทหารลาวเป็นแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นเพราะยังไม่มีรายละเอียดดูจากการปะทะแล้วหนักเหมือนกันทหารลาวพยายามส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่แต่ก็ถูกสกัดจากกองกำลังไม่ทราบฝ่ายตอนนี้ทหารลาวติดต่อไม่ได้แล้ว5นายจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้คำถามคือกลุ่มไหนกล้ามาเปิดกับทหารลาวขนาดนี้หลายคนมุ่งไปที่ว้าแดงเพราะมีศักยภาพเพียงพอที่จะเปิดปฏิบัติการแบบนี้ได้ทั้งยุทโธปกรณ์และกำลังคนแต่ว่าเอาจริงๆแถวนั้นมีกองกำลังหลายกลุ่มกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยมีเยอะมากกว่าที่เราคิดยังสรุปไม่ได้นะครับ ถึงตอนนี้สื่อของลาวเงียบกริบไม่มีความคืบหน้าแต่ว่าข่าวไทยกับกัมพูชาสื่อของลาวจะเร็วมากก็ต้องติดตามต่อไปทหารลาวจะเคลียร์ได้ไหมอีกเรื่องที่เป็นประเด็นคือยูเครนใช้โดรนผิวน้ำติดขีปนาวุธจัดการเครื่องบินมหาเทพ su 30 su 30 ร่วงแบบแน่ๆแต่ว่ากองเชียร์รัสเซียไม่ยอมเรื่องขีปนาวุธที่ใช้รับไม่ได้ถ้าเป็น AIM-9 Sidewinder มันต้องเป็น r-73 ของรัสเซียเองเท่านั้นตอนแรกมีข่าวออกมาว่าใช้ AIM-9 Sidewinder ติดโดรน magura 7 แต่ว่าโดนไป3ลำมี magura 5 ไปด้วย ตัวของหน่วยข่าวกรองของยูเครนเองก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder แค่บอกว่าใช้ขีปนาวุธจากโดรนมากุระไปทำลาย2ลำก็คือ su 30 และ Mi-8 ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วแสดงความยินดีกันแต่ว่ามีสื่อหนึ่งลงว่าใช้ขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder เพราะมีภาพโดรนผิวน้ำของยูเครนติดขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder ซึ่งมีบางสื่อบอกว่ามันเป็น r-73 ซึ่งเป็นสื่อของอาเซอร์ไบจานลงวันที่ 4 พฤษภาคมมาแก้ข่าวว่ายูเครนไม่ได้ยืนยันว่าเป็น AIM-9 Sidewinder สื่อของอาเซอร์ไบจานอ้างเทเลแกรมของรัสเซียว่าเครื่องบิน su 30 ถูกขีปนาวุธ r-73 สื่อรัสเซียจะยอมรับไหมมันก็ต้องบอกว่าเป็น r-73 ดีกว่าบอกว่าเป็น AIM-9 Sidewinder อยู่แล้ว มีผู้ชมบางคนมาแย้งว่ามันเป็น R-73 ก็ต้องอธิบายว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนไม่ได้ระบุว่าใช้ขีปนาวุธชนิดใดทำลาย su 30 อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลมากนักอยากปิดเป็นความลับไว้แต่ว่าสื่อวิเคราะห์จากภาพที่ยูเครนเอา magura V5 มาดัดแปลงให้มีพิสัยไกลขึ้นเป็น magura 7 ตอนแรก magura 5 มันติด R-73 ซึ่งขีปนาวุธตัวนี้ยูเครนผลิตเองไม่ได้ต้องซื้อจากรัสเซียมาใช้กับซู 27 และก็มิก 29 แต่ว่าตอนนี้รัสเซียไม่ส่ง r-73 ให้กับยูเครนแล้วยูเครนเหลือน้อยเอาไปใช้กับเครื่องบินดีกว่าเลยเอา AIM-9 Sidewinder ที่ได้มาจากสหรัฐมาติด magura 7 เดิมที magura 5 มันติด R-73 ได้แค่ลูกเดียวเอามาทำเป็น magura 7 มันติด AIM-9 Sidewinder ได้ 2 ลูกมีภาพออกมาด้วยหน่วยความมั่นคงของยูเครนหรือว่า SUB บอกว่าส่งโดรนผิวน้ำ magura 7 ไปก็แสดงว่าแบก AIM-9 Sidewinder ไปวิเคราะห์แค่นี้เลยนะครับ ส่วนยูเครนไม่พูดว่าใช้อะไรจัดการsu 30 ส่วนหนึ่งอยากเก็บไว้เป็นความลับอีกอย่างก็คือกลัวรัสเซียไปโวยวายกับสหรัฐว่าส่งขีปนาวุธให้กับยูเครนเพราะว่าสหรัฐกับรัสเซียมีข้อตกลงกันอยู่ว่าจะไม่ส่งอาวุธขั้นสูงให้จะไม่ส่งอาวุธพิสัยไกลให้ทีนี้ต้องมาพิจารณาว่า AIM-9 Sidewinder มันเป็นอาวุธขั้นสูงไหมถ้าเกิดเข้าตำรายูเครนก็จะใช้ AIM-9 Sidewinder ไม่ได้อีกพวกขีปนาวุธพวกนี้ทั้ง AIM-9 AIM-120 สหรัฐส่งให้กับยูเครนใช้กับระบบป้องกันนาแซมซึ่งไม่ผิดกติกานะครับเพราะว่าเป็นอาวุธในเชิงป้องกันแต่ว่ายูเครนเอามาดัดแปลงในเชิงรุกเอามาจัดการsu 30 รัสเซียอาจจะทักท้วงได้สหรัฐอาจจะระงับการส่งให้กับยูเครนได้มันก็เป็นเรื่องยูเครนเลยไม่ระบุแต่ว่าอีกลำที่จัดการได้คือ MI8 อันนี้ระบุว่าใช้magura V5 ติด R-73 ทำลายต้องเข้าใจว่ารัสเซียโดนไป2ลำsu 30 แล้วก็ MI8 su 30 ยูเครนไม่ได้พูดว่าใช้อะไรจัดการแต่ว่าหลุดออกมาว่าใช้magura 7 มันก็คือ AIM-9 ส่วน MI8 เป็นการใช้ R-73 ตามนั้นมันมีเหตุผลส่วนกองเชียร์รัสเซียบอกว่าsu 30 โดน R-73 มันสบายใจกว่าแค่นั้นอย่างน้อยโดนอาวุธของตัวเองเป็นการปลอบใจอาวุธตัวเองทำลายมันเจ็บน้อยกว่าโดนอาวุธของสหรัฐอเมริกานะครับ